สวัสดีครับผม Chin ctn นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในโลกเอาชีวิตรอดของผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำฟาร์มสัตว์นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะมาให้ดูก่อนว่าผมได้ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมมาให้ดูตรงนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็คือสถานที่ที่ผมจะทำฟาร์มนะครับ ซึ่งมันเป็นที่โล่ง แล้วก็ทุกคนอาจจะเห็นตรงนั้นครับ มันเป็นเขาเรียกว่าไง เป็นดินนะครับ ซึ่งผมได้ถมดินไว้เพื่อที่จะเลี้ยงแกะตรงบริเวณนั้นนะครับ เพราะว่าแกะมันต้องการกินหญ้าจะได้ออกขนนะฮะ โอเค ไม่รอช้าเดี๋ยวผม เริ่มคราฟรั้ว นะครับ เอาไม้มาเยอะๆเลย เอาไม้ไผ่มาด้วย ผมจะใช้สติ๊กคราฟด้วยไม้ไผ่แบบนี้ ปั๊ม ครับ คราฟรั้วมา เลย ปุ่ม ผมไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่านะเท่านี้ เอามาเผื่อก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมไปสร้างก่อนดีกว่านะครับ เราค่อยว่ากันว่าจะพอหรือเปล่า โอเคจัดไป ก็นะครับ พื้นที่ตรงนี้ ผมจะเริ่มจาก ตรงนี้เป็นไก่แล้วกันนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าผมไม่ทำเป็นแบบว่า รูปทรงสี่เหลี่ยมดีกว่านะครับ เพราะมันจะน่าเบื่อ ผมต้องการให้มันแบบ เขาเรียกว่าไง มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ประมาณนั้น โอเค คอไก่ก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ผมคิดว่าผมสร้างใหญ่ไปละ ไม่ต้องใหญ่มากก็ประมาณนี้ ปึ๊บ แล้วก็ คอนเน็กมันเข้ามาหา แบบนี้ ตรงนี้เป็น ข้อไก่นะครับ ต่อไป วัว ผมจะเลี้ยงแค่3ชนิดนะครับ ก็คือ ไก่วัวกับแกะนะครับ เพราะว่า หมูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำอะไรได้ไม่มากครับ ซึ่ง ช่วงแรกๆนะครับ ผมจะเน้นไปที่ไก่ เพราะว่าเขาเรียกว่าไงครับ ไก่มันสามารถผลิต ไม่ใช่ดิ ไก่มัน อาหารนะครับ มันให้ง่ายครับ มันให้แค่เมล็ด มันก็เพียงพอแล้ว ไม่เหมือนพวก วัวกับพวกแกะนะครับ ซึ่งมันใช้ ข้าวที่มันสุกครับ ซึ่ง แน่นอนว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการหาเนาะ ผมก็เลยช่วงแรกๆจะเน้นไปที่ไก่ก่อนนะครับ เพราะมัน ไม่เรื่องมากอะว่างั้น รั้วไม่พอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปคราฟเพิ่มแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ประมาณนี้น่าจะพอมั้ง เดี๋ยวผมลองไป ล้อมรั้วดูก่อนนะครับ ว่าจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวจริงๆผมเจอถ้ำนะครับ เป็นถ้ำใหญ่ ซึ่งเดี๋ยว EP หน้าผมอาจจะไปสำรวจนะครับ ไม่แน่ ซึ่ง ถ้ำนั้นผมก็เห็นละ น่าจะลึกอยู่พอสมควรนะครับ แล้วมันก็เดี๋ยวผมจะไปให้ดู โอ้ไม่พอว่ะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมทุบอันเก่าก็ได้ มีวิธีอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เอาแล้วผมจะออกไง ไม่เป็นไร วางดินไป โอเคครับ ออกได้ละ แค่นี้แหละ โอเคครับ คราวนี้ต่อไปเราต้องล่อสัตว์มานะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเตรียมอาหารสัตว์มา เดี๋ยวผมทำทางเข้าให้พวก หมูวัวแกะนู่นนี่นั่นเข้าก่อนแบบนี้ โอเค คราวนี้ครับ ผมก็เอาเมล็ดแล้วก็ข้าวมา โอเค คราวนี้ มันใกล้มืดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอเดินหาแป๊บหนึ่งว่ามีตัวอะไรให้ผมล่อก่อนบ้างนะครับ ขอไก่ได้ไหมมีแกะ มีน้องแกะ มีตัวเดียวเหรอ มีฟักทองให้เราเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปเก็บแล้วกัน นี่ไงแกะเต็มเลยนะครับ ผมล่อมาเลยก็ได้ มันเริ่มมืดละ เดี๋ยวผมขอไปนอนแป๊บ เดี๋ยวผมกลับมา โอเคครับ เดี๋ยวเรามาล่อแกะกันต่อเลยละกัน เจ้าแกะ ผมเอามาหมดเลยก็ได้นะครับ พวกนี้ มานี่ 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 เจ้าแกะ ฮัลโหล โอเค ผมจะเอามาสัก 4 ตัวก็ได้นะครับ ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม ไม่เอาแกะดำครับ ไม่เอาแกะดำ ผมขอ แกะสีขาว โอเค นี่ไงครับ ครบแล้ว 4 ตัว หาตามเรามานะ แต่เราให้อาหาร <laughs> โอเค ทำไมมีเสียง skeleton แถวนี้วะ อะไรเนี่ย มีเสียง monster แถวนี้ แสดงว่ามีตัวอะไรอยู่ด้านล่างแน่นอน ผมคิดว่า เดี๋ยวผมไม่แน่ใจครับ ผมช่างมันก่อนแล้วกัน เราต้องเดินช้าๆนะ เดี๋ยวมันงอนอีกนะครับ แล้วมันจะวุ่นวาย เข้ามา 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 ผมเผลอแบบ เอาข้าวออกจากมือ โอเค ให้อาหาร ให้อาหาร ทั้ง4ตัวเลย โอเค ออกลูกออกหลานกัน เรียบร้อยครับ ต่อไป วัวกับไก่ถูกไหม เดี๋ยวระหว่างทางที่ผมจะไปหาวัวกับไก่ เดี๋ยวผมให้ดูถ้ำก็ได้ครับ ถ้ำที่ผมบอก ที่จะไปลงใน EP หน้านะครับ นี่ครับ นี่มันอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมพลาดไปได้ยังไงนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหม มีหินงอกหินย้อยด้วยไหมอ๋อไม่มีนะครับ นี่มีเหล็กเพียบเลยนะครับเดี๋ยวเราลงไปขุดใน EP หน้าเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราเจอไก่แล้วทุกคน มันต้องแบบนี้ อุ้ยแหลกแหลกอะไร มีไก่2ตัวนะครับผมเห็นอีกตัวหนึ่งมาไก่ ผมเอาไว้มือซ้ายก็ได้นะครับ ไก่มา ตัวหนึ่งเอ้ยมีอีกหลายตัวอยู่นะครับ ผมเอามาทั้ง3ตัวเลยก็ได้ มานี่มานี่มานี่ ไปไหน โอเค ผมเจออีก2ตัวนะครับผมล่อมาให้หมดเลยก็ได้นะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่ละ ไก่อีกตัวหนึ่งมานี่เลย โหตรงนี้มีไก่เพิ่มอีก เดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมขอขุดฟักทองไปด้วยนะครับระหว่างทาง สำหรับ วัวนะครับผมก็ยังไม่เห็นเลยแต่ผมเชื่อว่ามันต้องมีนะครับ แต่ผมขอมองซ้ายมองขวาหาวัวแป๊บ เดินเร็วๆหน่อยสิ เร็วๆหน่อยได้ไก่มาอีก1ตัวโอเคครับขอบคุณ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อย่าตกน้ำนะไอ้ไก่อย่าตกน้ำนะ เข้ามาเข้ามา เข้ามาให้หมด ฟุบ เรียบร้อยครับ มาเดี๋ยวผมให้อาหารปุ๊บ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 โอเค คราวนี้ผม ต่อบล็อกออกเลยนะครับ ไก่มันออกมาได้ปะเนี่ยเอาละไม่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  โอ้โหมีไก่หลบหนีไอ้แกะด้วยแกะหลบหนีไม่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  ผมคิดว่าผมวางบล็อก ไกลเกินไปว่ะ คราวนี้นะครับผมก็ต้อง ทำแค่เดินหาวัวนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ ว่าผมจะเอาวัวมาจากไหนดีนะครับเพราะว่าผมไม่เห็นเลย แถวนี้มันก็กว้างนะครับมันก็ควรจะมีวัวสักตัวหนึ่งเอ้ยผมเริ่มหิวแล้ววะ ยังไงดีครับ งั้นผมค่อยๆเดินดีกว่านะผมไม่รีบเดินละ อ๋อผมเจอบ่อลาวาว่ะทุกคน บ่อลาวงลาวานะครับ เราน่าจะสร้างประตูเนเธอร์ได้แล้วแหละนะเราเจอบ่อลาวาด้วยแถวนี้ แล้ววัวล่ะเราต้องการวัวอ๋อเจอแล้วเจอแล้วทุกคน เจอตรงนู้น ผมวิ่งไปเลยก็ได้ เดี๋ยวผมเดินกลับนะครับเดี๋ยวมันงอนผม ผมไม่กลัว เฮ้ยทุกคน เฮ้ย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 ผมเจอหมู่บ้านว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องไปสำรวจละ เราได้ของแถมเป็นหมู่บ้านนะครับ โอ้ แล้วฝนก็ตกอะไรตอนนี้ โอ้โหปะโท ผมรีบลากวัวแล้วครับ ไม่ใช่ว่าฝนตกฟ้าผ่านะ ไม่เอานะ ขอร้องไหมครับ ไม่เอานะ ผมรีบลากวัวมาแล้วครับ ผมไม่รู้ละ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะสำรวจหมู่บ้านใน EP นี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมอาจจะลองไปดูคร่าวๆนะครับ หลังจากที่ผมเจ้าแกะ ขอโทษ แกขวางทางฉัน <laughs> ไอ้วัวเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อย ถ้าอยากกินข้าวอ่ะ มันจะมืดแล้วเหรอ หรืออย่างไร ผมคิดว่ามันจะมืดแล้วครับ เราต้องรีบละ เร็วๆหน่อย <laughs> เร็วๆหน่อยอะไรประมาณนั้น มันจะมืดแล้ว เดี๋ยวมันโดน monster กระทืบ ไอ้วัว มา อย่างอน อย่างอนนะครับ มารีบตามเรามา ก่อนที่มันจะมืด ก่อนที่มันจะสายเกินไป ไอ้เจ้าแก่อย่าตามมาสิ ปะโท แกะตามมาทำไมวะเนี่ย เจ้าแกะตามมาทำไม เร็วๆเร็วๆมันจะมืดแล้ว เอาวัวงอนผมไปตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ ผมกลัวมืดอย่างเดียวตอนนี้ใกล้ถึงแล้วเจ้าวัว อย่าตกน้ำเหมือนกันนะ ตกน้ำนี่ผมเซ็งนะครับ ไม่รู้จะเอาขึ้นมายังไง มาตามมา เข้าคอกเลย ปึ๊บ เข้ามาหมดแล้ว โอเคครับ คราวนี้ผมครับพรมได้ใช่ไหม ผมทำทางออกแป๊บหนึ่งนะ ทำไว้ตรงไหนดีครับ ตรงที่ใกล้บ้านอ่ะ ของไก่ด้วยนะครับ ตรงนี้ ทุบบล็อกออกได้แล้วนะครับ บล็อกชั่วคราวของเรา โอเค แล้วก็ของแกะด้วยใช่ไหม แกะก็ต้องการทางเข้านะครับ ทุบบล็อกอันนี้ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวละ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาให้อาหารเจ้าวัวกันเลยดีกว่านะ ไป ปึ๊บ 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 โอเคครับ มีลูกมีหลาน เรียบร้อยครับ แกะให้อาหารได้ยัง ได้แล้วนะครับ ผมให้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผม รีบไปปิ้งอาหารกินก่อนครับ ตอนนี้ <laughs> หิวละ โอเค ผมคิดว่าฟาร์มสัตว์ตอนนี้เราเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอไปสำรวจหมู่บ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวระหว่างก่อนนอน ผมขออนุญาตเผาของกินแป๊บหนึ่งนะครับ ใช้เป็นต้นไผ่ก็ได้ มืดแล้วมืดแล้ว นอนก่อน โอเคครับ ได้เวลาไปหาหมู่บ้านนะครับ อาหารเร็วๆหน่อย หิวแล้วเนี่ย โอเคครับ ผมคิดว่าตอนนี้ไก่น่าจะผสมพันธุ์ได้แล้ว นี่ไง ออกไปเลย ออกลูกออกหลานเยอะๆนะ เดี๋ยวผมเน้นปั้นไก่ก่อนนะครับ ช่วงนี้ ผมขอเก็บอ้อยแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ด้วยฮะ อุ้ย ตกพื้นเฉย ไม่ใช่ตกพื้นนี่ตกน้ำ โถ ผมมาทำการเกษตรตรงนี้ด้วยนะครับ จริงผมคิดว่าในอนาคตผมอาจจะย้ายฟาร์มไปให้ใกล้บ้านกว่านี้นะครับ เพราะว่าแถวนี้มัน ค่อนข้างไกลจากบ้านผมนะ แล้วมันเดินทางลำบากนะครับ ก็เนื่องจากผมย้ายบ้านไปตรงบริเวณซากเรือตรงนู้นนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเดินไปมาลำบากไปแล้วผมจะเก็บพวกผลผลิตอะ ประมาณนั้นเนาะ โอเคครับ คราวนี้ เราก็เหลือแค่ไปสำรวจหมู่บ้านแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปสำรวจหมู่บ้านกันเลยแล้วกันนะครับ ไม่รอช้า แล้วก็ เนื้อของผมน่าจะปิ้งเสร็จแล้วนะ ใช่ไหม เรียบร้อยนะครับ ผมขอเก็บของแบบเดี๋ยวมันรกตัวนะครับ ตอนที่ ไปสำรวจหมู่บ้าน โอเคครับ เราได้เวลาไปสำรวจหมู่บ้าน NPC กันแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยแล้วกันนะครับ ไม่รอช้า โอเคนะครับ หมู่บ้านน่าจะอยู่ทางนู้นเนาะ เดี๋ยวผมเดินตรงไป ต่ออีก ใช่ไหม ถ้าผม ใช่ มันอยู่หลังเขาตรงนี้นะครับ แถวแถวภูเขาตรงนี้ ไหนวะ เจอละ อยู่นู่น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ เจอหมู่บ้านช่วงแรกๆด้วยนี่โคตรจะโชคดีนะครับ ไอ้ตรงนี้มีถ้ำเล็กๆด้วย มีเหล็กให้เราปะ ถ้ำเล็ก ก็เล็กจริงๆแหละครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับ ว้าว โอเค เดี๋ยวผมขอมาดูก่อนว่าหมู่บ้านมันใหญ่หรือเปล่า ขอแบบ มีแบ็กสมิธแม่ อย่างน้อย มีข้าวให้เราเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมโดข้าวไปแล้วกัน ปึ๊บ ขอข้าวนะเจ้า คุณลุง ข้าวคุณลุงผมขอนะ โดแล้วครับ ผมไม่สนละ เอาไปให้สัตว์ได้ ช่วงแรกๆผมจะไม่เอาข้าวมาคาบขนมปังกินนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบเอาไปให้สัตว์กินมันจะคุ้มกว่านะ ซึ่ง ตรงแถวนี้มีคอกหมูด้วยว่ะ ผมเอาเหล็กจาก iron golem จริงๆก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนะโอ้โห ทำไมหมู่บ้านนี้มีข้าวเยอะจังครับ สวัสดีครับคุณลุง ผมขอดูในบ้านแป๊บหนึ่งมีกล่องให้ผมไหม มีด้วยนะครับ มีอาหาร นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการนะครับ อาหาร มีหนังสือมาด้วยนะครับ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไปทำโต๊ะ enchant นะครับ มันจะจำเป็นขึ้นมา ผมโดข้าวให้หมดหมู่บ้านเลยครับ อยู่ที่นี่ก็ villager ก็ไม่ใช้นะครับ เพราะว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้ ทำไมมันไม่ใช้ แต่ผมโดหมดเลยนะครับ ผมจะเอาไปใช้งานเอง มีทางเข้าไหมเนี่ย มีครับ จัดไป โอ้ จอบผมพังนะครับ ไม่เป็นไร ผมใช้มือขุดก็ได้ ผมอยากให้มันมีแบบ loot เพิ่มนะครับ ผมก็จริงๆผมอยากเจอ blacksmith เพราะว่าแบบ อีกหนึ่งอันผมก็จะ craft โต๊ะ enchant ได้แล้วอะแต่ว่าแบบมันขาดแคลนนะครับ อีกหนึ่งอันเท่านั้น แบบโคตรจะเซ็งนะครับ ตอนนี้ผมมีแบบ เพชรอยู่ทั้งหมด4ก้อนนะครับ ถ้ามี5ก้อนมันก็จะพอดี craft โต๊ะ enchant เลยเนาะ กับ pickaxe ด้วยนะครับ ซึ่ง ผมต้องการเพชรอีกสักก้อนหนึ่งอะ มีให้ผมไหมครับ อุ้ย ทำไมท่าน villager ทำทางออกเป็นแบบนั้นล่ะครับ โดแอปเปิลละ ดอกไม้ไม่เป็นไร ดอกไม้เก็บไว้นะครับ โธ่ท่าน villager ท่าน villager ทำทางเข้าออกบ้านได้สะดวกสบายมากครับ ทำติดต้นไม้เลยเนาะ หมู่บ้านนี้ก็ดูเหมือนจะ ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วแหละ ใช่ไหม ก็น่าจะใช่นะครับ ดูจากที่ดูแล้วนะ แต่ว่าพื้นที่แถวนี้ก็ ถือว่าเป็นที่ที่ดีนะครับ มีข้าวให้เราเยอะ แต่น่าเสียดายนะครับ ไม่มี blacksmith ถ้ามี blacksmith นี่ผมจะแบบดีใจมากเนี่ย โอเค สิ่งที่ตอนนี้ผมต้องทำก็มีแค่ฆ่า iron golem แล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนะ แต่ผมก็กลัวตายอยู่นะ พี่เบิ้ม แป๊บนะ 2 3 โอเคครับ แค่นี้แหละ เราได้เหล็กฟรีแล้ว ไอ้วิลเลเจอร์เราไประวังโดนตีนะ ผมไม่อยากตีโดนวิลเลเจอร์ครับ ไม่งั้นมันจะขายของแพงให้ผมนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่แย่มาก เรียบร้อยเราได้เหล็กฟรีนะครับ บ๊ายบายผมกลับบ้านแล้ว เย้ได้เหล็กมา3ก้อน ส่วนในอนาคตนะครับ เราก็จะเอาพวกวิลเลเจอร์พวกนี้ไปทำฟาร์มเหล็กด้วยนะครับ เขาเรียกว่าขโมยทั้งของขโมยทั้งตัววิลเลเจอร์เอง เอาคุณลุงมาอยู่แถวนี้ทำไมล่ะ บรา คุณลุงขึ้นมาได้ไหมครับเดี๋ยวผมช่วย <laughs> คุณลุงตกเหวอะไรนี่ แค่นี้คุณลุงก็น่าจะขึ้นได้แหละ อยู่ที่ว่าคุณลุงเขาจะขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นนะฮะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย